คุณเคยรู้สึกไหม ว่ามีบางคนพูดอย่างหนึ่งแต่ใจเขาคิดอีกอย่าง เขายิ้ม แต่คุณสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างที่มันผิดปกติ วันนี้ผมจะพาคุณมาเปิดเผยความลับของจิตใจคน ที่ซ่อนอยู่หลังคำพูด และภายในเวลาแค่1 นาที คุณจะเริ่มอ่านใจคนได้ ไม่ต้องเป็นนักจิตวิทยา ไม่ต้องใช้เวทมนต์ แค่รู้เทคนิคนี้ ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไปดูกันเลยครับว่า เราจะอ่านใจคนใน1 นาทีได้ยังไง 1. การสังเกต ดวงตา เป็นหนึ่งในเทคนิคสำคัญของการอ่านใจคน เพราะดวงตาถือเป็นอวัยวะที่แสดงออกถึงอารมณ์ความคิดและเจตนาได้อย่างชัดเจนที่สุด คนเราสามารถฝืนยิ้ม ฝืนพูด หรือเสแสร้งท่าทางได้ แต่สิ่งที่ยากจะควบคุมที่สุดก็คือแววตา และการเคลื่อนไหวของดวงตา หากฝึกสังเกตให้ดี เราสามารถจับสัญญาณเล็กๆ ที่แสดงออกผ่านดวงตา และใช้มันในการประเมินความรู้สึกหรือความนึกคิดภายในของอีกฝ่ายได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น ดวงตาของคนที่รู้สึกมั่นใจหรือพูดความจริง มักจะมีการสบตาอย่างเป็นธรรมชาติ สม่ำเสมอ ไม่หลบตา และไม่รู้สึกกดดันเมื่อต้องมองตาผู้อื่นตรงๆ ในทางตรงกันข้าม คนที่พูดโกหกหรือมีอะไรในใจ มักจะแสดงพฤติกรรมผ่านดวงตาอย่างเห็นได้ชัด เช่นหลบตา กระพริบตาถี่ มองไปทางอื่น หรือมีอาการกระวนกระวายทางสายตา บางคนอาจไม่กล้ามองตาผู้ฟังเลยแม้แต่น้อย บางคนแม้พยายามฝืนสบตา แต่แววตากลับแข็งตึง ไม่มีความรู้สึก หรือดูว่างเปล่า ซึ่งมักเป็นสัญญาณว่าคำพูดกับความรู้สึกไม่สอดคล้องกัน นอกจากการสบตาหรือหลบตาแล้ว ทิศทางของดวงตาก็สามารถบอกความคิดในใจของคนได้เช่นกัน นักจิตวิทยาบางสายเรียกสิ่งนี้ว่า eye accessing cues โดยทั่วไป ถ้าคนหันสายตาไปทางซ้ายบนขณะคิด มักหมายถึงการระลึกถึงภาพหรือลำดับเหตุการณ์ในอดีต เป็นการดึงข้อมูลที่เกิดขึ้นจริงจากความทรงจำ แต่ถ้าหันไปขวาบนบ่อยๆ ขณะพูดหรือเล่าเรื่อง มักเป็นการสร้างหรือจินตนาการขึ้นมาใหม่ ซึ่งอาจหมายถึงการพูดโกหกหรือพูดเกินจริงได้เช่นกัน แน่นอนว่าความแม่นยำของเทคนิคนี้อาจแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล แต่โดยรวมแล้ว ถือว่าเป็นแนวทางที่ช่วยให้เราสังเกตแนวโน้มพฤติกรรมทางความคิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ ลักษณะของแววตายังสามารถสะท้อนอารมณ์ได้อย่างแม่นยำ เช่นแววตาที่เป็นประกาย สดใส เปิดกว้าง บ่งบอกถึงความสนใจ ความสุข ความเปิดใจ ในขณะที่แววตาที่ดูเฉยชา อ่อนแรง หรือหลุกหลีก มักบ่งบอกถึงความเบื่อหน่าย ความไม่พอใจ หรือการขาดความมั่นใจ บางคนถึงแม้จะยิ้มอยู่ แต่แววตากลับไม่มีชีวิตชีวา ซึ่งแสดงว่ารอยยิ้มนั้นไม่ได้มาจากความรู้สึกจริงๆ แต่เป็นเพียงการแสดงออกภายนอกเท่านั้น ดังนั้นการสังเกตว่า แววตากับสีหน้าหรือคำพูดสอดคล้องกันหรือไม่ จึงเป็นวิธีที่ทรงพลังในการวิเคราะห์ใจคน เมื่อเราฝึกสังเกตดวงตาได้อย่างแม่นยำมากขึ้น เราจะเริ่มจับความละเอียดอ่อนอื่นๆได้ เช่นการขยายตัวของรูม่านตา ซึ่งอาจเกิดขึ้นเมื่ออีกฝ่ายรู้สึกสนใจ ตื่นเต้น หรือดึงดูดใจบางอย่าง หรือแม้กระทั่งความรู้สึกหวาดกลัวกระทันหัน ก็อาจทำให้รูม่านตาหดลง การกระพริบตาบ่อยหรือไม่บ่อยกว่าปกติ อาจเป็นสัญญาณของความเครียดหรือความไม่สบายใจ เช่นเดียวกับการมองต่ำกว่าระดับสายตา หรือก้มหน้าขณะพูด ก็สามารถสื่อถึงความรู้สึกผิด ความอับอาย หรือการไม่กล้าเปิดเผยได้อีกด้วย จิตวิทยาของดวงตาจึงไม่ใช่แค่การมองว่าใครสบตาหรือไม่สบตา แต่คือการเข้าใจว่า เบื้องหลังการเคลื่อนไหวเล็กๆเหล่านั้น มีอารมณ์ ความรู้สึก และความคิดแฝงอยู่ ซึ่งหากเรารู้จักสังเกตอย่างถูกต้อง การอ่านใจคนก็จะกลายเป็นทักษะที่เราสามารถใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะในเรื่องความสัมพันธ์ การเจรจา หรือการตัดสินใจไว้ใจใครบางคน ทุกสิ่งเริ่มต้นที่ดวงตา เพราะมันไม่เคยโกหก แม้ปากจะโกหกได้ก็ตาม 2. ท่าทางร่างกายหรือภาษากาย คืออีกหนึ่งกุญแจสำคัญในการอ่านใจคน เพราะร่างกายมักจะแสดงความรู้สึกและความคิดที่อยู่ภายในโดยไม่รู้ตัว แม้ปากจะพูดสิ่งหนึ่ง แต่ท่าทางกลับสื่ออีกอย่างหนึ่ง ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สมองส่วนจิตใต้สำนึกควบคุม และไม่สามารถปิดบังได้ง่าย เมื่อเราฝึกสังเกตท่าทางอย่างละเอียด เราจะสามารถจับสัญญาณที่บ่งบอกความไม่จริงใจ ความเครียด ความไม่มั่นใจ หรือแม้แต่การโกหกได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เริ่มจากการยืนหรือท่าทางของลำตัว หากคนหนึ่งยืนตัวตรง เปิดไหล่ และโน้มตัวเข้าหาเล็กน้อย แสดงว่าเขารู้สึกมั่นใจ เปิดใจ และให้ความสนใจกับบทสนทนาหรือคนที่อยู่ตรงหน้า ในทางกลับกัน ถ้าร่างกายเอนตัวออก ถอยหลังเล็กน้อย หรือยืนตัวเกร็งโดยไม่รู้ตัว นั่นอาจเป็นสัญญาณของการปิดกั้น ไม่สบายใจ หรือกำลังตั้งกำแพงป้องกันตัวเอง การกอดอกก็เป็นอีกหนึ่งท่าทางที่มักสื่อถึงความไม่เปิดใจ ระวังตัว หรือไม่เห็นด้วย ถึงแม้บางครั้งอาจเป็นแค่ท่าทางสบายๆของบางคน แต่ในบริบทของการสนทนาหรือสถานการณ์ตึงเครียด ท่าทางนี้มักเป็นสัญญาณว่าคนคนนั้นกำลังตั้งกำแพงทางอารมณ์ และไม่ต้องการรับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่นอย่างแท้จริง อีกจุดหนึ่งที่หลายคนมักมองข้าม คือการเคลื่อนไหวของมือและนิ้วมือ มือเป็นส่วนที่ไม่สามารถซ่อนความรู้สึกได้ง่าย คนที่มั่นใจมักจะวางมือลงในที่ที่มองเห็นชัดเจน และมีการใช้มือประกอบการพูดอย่างเป็นธรรมชาติ ส่วนคนที่ไม่มั่นใจหรือมีบางอย่างที่ไม่อยากให้รู้ มักจะซ่อนมือไว้ใต้โต๊ะ เก็บมือไว้ในกระเป๋า หรือใช้มือจับสิ่งของ เช่นแก้วน้ำ ปากกา กระดุม หรือแม้กระทั่งลูบผมตัวเอง เพื่อระบายความเครียดโดยไม่รู้ตัว นอกจากนี้ หากเห็นคนที่เอามือจับจมูก คอ หรือใบหูระหว่างพูด มักเป็นสัญญาณของความประหม่า หรือกำลังพูดสิ่งที่ไม่ใช่ความจริงเต็มร้อย การกระดิกนิ้วหรือเคาะโต๊ะบ่อยๆ ก็เป็นตัวบ่งบอกความกระวนกระวายหรือเบื่อหน่ายได้เช่นกัน ขาและเท้าก็เป็นส่วนที่หลายคนไม่ทันระวัง และมักเผยความรู้สึกจริงๆออกมาได้ชัดเจนโดยไม่ตั้งใจ หากคนหนึ่งกำลังยืนพูดกับเรา แต่เท้ากลับชี้ออกไปอีกทิศทาง หรือหันปลายเท้าไปทางทางออกของห้อง นั่นอาจหมายถึงว่าเขาอยากจบการสนทนา หรือไม่ได้ให้ความสนใจเต็มที่ ท่าทางแบบนี้ แม้ภายนอกจะดูเหมือนยังอยู่ตรงหน้าเรา แต่ใจเขาอาจจะไปที่อื่นแล้วก็เป็นได้ ในขณะเดียวกัน ถ้าอีกฝ่ายยืนในลักษณะขนานกับเรา เท้าชี้เข้าหาเรา และไม่มีการสั่นขา กระดิกเท้า หรือขยับตัวบ่อยๆ นั่นคือสัญญาณของความมั่นคง มั่นใจ และเต็มใจที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับเรา การเคลื่อนไหวซ้ำๆของร่างกาย เช่นการขยับตัวไปมา การเกาหัว การลูบต้นคอ หรือการหายใจถี่ขึ้น มักเป็นตัวบ่งชี้ว่าคนคนนั้นรู้สึกไม่สบายใจ หรืออยู่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียด โดยเฉพาะเมื่อท่าทางเหล่านี้เกิดขึ้นในจังหวะที่กำลังพูดเรื่องสำคัญ หรือถูกตั้งคำถามที่เฉพาะเจาะจง ความเปลี่ยนแปลงทางร่างกายที่เกิดขึ้นทันที เช่นลุกลี้ลุกลน เปลี่ยนท่านั่งกระทันหัน หรือหันตัวหนีเล็กน้อย มักจะสะท้อนว่ามีความรู้สึกไม่สบายใจเกิดขึ้นในใจของเขา อีกหนึ่งสัญญาณสำคัญ คือการเลียนแบบหรือไม่เลียนแบบภาษากาย หากอีกฝ่ายลอกเลียนท่าทางของเราโดยไม่รู้ตัว เช่นเรายกแก้วน้ำแล้วเขาก็ทำตาม หรือเรานั่งไขว่ห้างแล้วเขาก็เปลี่ยนท่าให้เหมือนกัน แสดงว่าเขารู้สึกสอดคล้องกับเรา เป็นสัญญาณของความไว้วางใจ และการเชื่อมโยงกันทางจิตใจ ในทางตรงกันข้าม ถ้าท่าทางของเขาไม่เชื่อมโยงกับเราเลย หรือขยับตัวในท่าทางที่สร้างระยะห่าง นั่นอาจเป็นสัญญาณของความไม่ไว้ใจ หรือไม่ต้องการมีความสัมพันธ์ใกล้ชิด ภาษากายยังสามารถถูกใช้เพื่อหลอกลวงหรือสร้างภาพลักษณ์ได้เช่นกัน บางคนที่มีประสบการณ์หรือผ่านการฝึกฝนมา อาจพยายามใช้ท่าทางให้ดูมั่นใจ เพื่อปิดบังความรู้สึกที่แท้จริง แต่ถึงอย่างนั้น หากเราสังเกตดีๆ จะพบว่าแม้ท่าทางภายนอกจะดูสมบูรณ์แบบ แต่บางจุดเล็กๆ เช่นความแข็งทื่อของมือ ความเกร็งของคอ หรือความไม่สมดุลของจังหวะการเคลื่อนไหว มักจะหลุดออกมาเป็นสัญญาณให้จับได้ว่า ความรู้สึกจริงของเขาไม่ได้เป็นอย่างที่แสดงออกเสมอไป ดังนั้น ท่าทางร่างกายจึงเป็นเหมือนภาษาลับที่คนเราพูดออกมาโดยไม่รู้ตัว เมื่อเราฝึกสังเกตสิ่งเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง เราจะสามารถจับความรู้สึก ความคิด และเจตนาเบื้องหลังของผู้คนได้อย่างแม่นยำ และสามารถใช้สิ่งนี้ในการสร้างความเข้าใจ ปรับตัว และตัดสินใจในการสื่อสารกับผู้อื่นได้ดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ 3. น้ำเสียงและจังหวะการพูด คืออีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญของการสื่อสารที่สามารถเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงของคนเราได้อย่างลึกซึ้ง เพราะแม้คำพูดจะเป็นเครื่องมือที่ใช้บอกความหมายตรงๆ แต่สิ่งที่อยู่ในน้ำเสียงกลับเป็นอารมณ์ ความรู้สึก และเจตนาเบื้องหลังคำพูดเหล่านั้น หลายครั้งเราสามารถรู้ได้ทันทีว่าคนตรงหน้าเรากำลังโกรธ เสียใจ เครียด หรือมีความสุข เพียงแค่ฟังเสียงของเขาโดยไม่ต้องดูใบหน้าหรือภาษากายเลยด้วยซ้ำ น้ำเสียงของคนที่พูดจากใจ มั่นใจ และเปิดเผย มักจะมีความมั่นคง ชัดเจน และไหลลื่น เสียงไม่สั่น ไม่ติดขัด และมีจังหวะที่เหมาะสมกับสิ่งที่กำลังพูดอยู่ พูดช้าบ้างเร็วบ้างอย่างเป็นธรรมชาติ แต่โดยรวมจะฟังแล้วรู้สึกเชื่อมโยงกับอารมณ์หรือเจตนาของเขาอย่างชัดเจน ในขณะที่คนที่พูดโกหกหรือรู้สึกไม่มั่นใจ มักจะแสดงอาการบางอย่างผ่านน้ำเสียง เช่นพูดเสียงแผ่วลงกระทันหัน เสียงเบาเกินไป หรือบางครั้งก็พยายามพูดให้ดังเกินความจำเป็น ราวกับพยายามยืนยันสิ่งที่ตัวเองก็ยังไม่แน่ใจ การเปลี่ยนแปลงของน้ำเสียงระหว่างการพูดเรื่องต่างๆ ก็สามารถเป็นเบาะแสสำคัญได้เช่นกัน คนที่มีบางอย่างซ่อนอยู่ มักจะพูดถึงหัวข้อทั่วไปด้วยน้ำเสียงปกติ แต่พอพูดถึงเรื่องที่กระทบใจหรือเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ไม่อยากให้รู้ เช่นเรื่องโกหก เรื่องที่ตนเองผิด หรือเรื่องที่ไม่อยากพูดถึง น้ำเสียงจะเปลี่ยนไปทันที อาจกลายเป็นเสียงแข็ง เสียงแหบ เสียงสั่น หรือพูดเร็วผิดปกติ บางครั้งจังหวะการพูดจะสะดุดเล็กน้อย เหมือนกำลังคิดหาคำตอบหรือหาข้อแก้ตัวอย่างเร่งด่วน ความเร็วของการพูดก็มีนัยยะที่น่าสนใจ คนที่พูดเร็วเกินไปแบบไม่มีจังหวะหยุดให้หายใจ มักอยู่ในภาวะของความกังวล ประหม่า หรือพยายามจะพูดอะไรบางอย่างให้จบไวที่สุด ซึ่งอาจเป็นสัญญาณของการปิดบังหรือไม่สบายใจกับสิ่งที่กำลังพูด ขณะเดียวกันคนที่พูดช้ามากเกินไป หรือเว้นจังหวะนานผิดปกติ ก็อาจอยู่ในภาวะของการประมวลผล หรือกำลังคิดว่าจะพูดอะไรต่อดี ซึ่งในบางกรณีอาจหมายถึงการแต่งเรื่องขึ้นมา หรือการหาทางหลีกเลี่ยงคำถาม คนที่โกหก มักจะมีแนวโน้มใช้จังหวะการพูดที่ผิดธรรมชาติ เช่นเว้นช่วงก่อนตอบคำถามนานเกินไป พูดตอบช้าเหมือนกำลังคิดคำตอบที่ดูดีที่สุด หรือพูดเร็วขึ้นเมื่อรู้สึกว่าถูกจับผิด ในบางราย อาจใช้เสียงหัวเราะแห้งๆ หรือพยายามเปลี่ยนเรื่องพูดกระทันหัน เพื่อหลีกเลี่ยงหัวข้อที่ไม่สบายใจ เสียงหัวเราะที่ไม่เป็นธรรมชาติ หรือไม่มีความรู้สึกอยู่ในนั้นจริงๆ มักเป็นสัญญาณว่าคนคนนั้นไม่ได้รู้สึกผ่อนคลายจริงๆ แต่แค่พยายามแสดงออกให้ดูว่าเขาสบายดี น้ำเสียงยังเป็นเครื่องมือที่บอกระดับอารมณ์ได้ชัดเจนมาก เช่นเสียงที่ดังขึ้นเฉียบพลัน มักเกิดจากความโกรธ หรือการตอบสนองแบบป้องกันตัว เสียงที่เบาลงผิดปกติ หรือหายไปบางช่วง อาจเกิดจากความกลัว หรือความไม่มั่นใจ เสียงที่สั่นๆ มักมาพร้อมกับอารมณ์เศร้า ประหม่า หรือเครียด ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นโดยที่เจ้าตัวอาจไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังส่งสัญญาณทางเสียงออกมาให้คนอื่นจับสังเกต จังหวะการเน้นคำในการพูดก็มีความสำคัญ คนที่พูดอย่างมั่นใจ จะมีการเน้นคำที่เหมาะสมกับสิ่งที่ต้องการสื่อ เช่นการเน้นประเด็นสำคัญ หรือการพูดเน้นคำเพื่อเน้นอารมณ์ ขณะที่คนที่พูดหลอกลวงหรือมีเจตนาซ่อนเร้น มักจะเน้นคำผิดจังหวะ หรือพูดเน้นบางคำที่ฟังดูแปลก ไม่เป็นธรรมชาติ เช่นพยายามพูดเน้นคำว่า จริงๆ หรือเชื่อฉันสิ มากเกินไป จนฟังดูไม่จริงใจ สิ่งที่น่าสนใจ คือในบทสนทนาแบบเผชิญหน้า เช่นการเจรจา ซักถาม หรือการเถียงกัน คนที่รู้สึกผิดหรือเสียเปรียบ มักจะพูดเสียงเบาลงเรื่อยๆ หรือหลีกเลี่ยงการตอบคำถาม โดยเปลี่ยนจังหวะการพูดให้ดูเป็นกันเองมากขึ้น ทั้งที่จริงแล้วในใจอาจรู้สึกไม่มั่นคงเลยแม้แต่น้อย บางคนจะหัวเราะแทรกเพื่อบรรเทาความตึงเครียด หรือพูดวนไปมาซ้ำคำเดิม ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเครื่องมือของจิตใต้สำนึก ที่พยายามหลีกเลี่ยงความจริง การฟังน้ำเสียงอย่างเข้าใจ ไม่ใช่แค่การฟังให้ครบประโยค แต่คือการฟังอารมณ์ที่ซ่อนอยู่ในแต่ละคำ การสังเกตว่าช่วงไหนเสียงเปลี่ยน จังหวะการพูดสะดุด หรือมีการเว้นช่วงที่ดูผิดปกติ สิ่งเล็กๆเหล่านี้ คือสัญญาณที่บอกเราว่าคนตรงหน้ากำลังรู้สึกอะไร และคิดอะไรอยู่ในใจ ซึ่งบางครั้งมันอาจตรงข้ามกับสิ่งที่เขาพูดออกมาโดยสิ้นเชิง เมื่อเราฝึกใช้ประสาทการฟังให้ละเอียด เราจะสามารถอ่านใจคนได้ แม้ในขณะที่เขากำลังพูดอย่างมั่นใจที่สุด เพราะความจริงไม่ได้อยู่ในคำพูดเสมอไป แต่มันอยู่ในน้ำเสียงและจังหวะของการพูดนั่นเอง 4. คำพูดและการเลือกใช้คำ เป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่สะท้อนความคิด ความรู้สึก และเจตนาที่แท้จริงของคนเรามากกว่าที่หลายคนคิด เพราะแม้ภายนอกจะสามารถควบคุมสีหน้า น้ำเสียง หรือท่าทางได้ในระดับหนึ่ง แต่เมื่อถึงเวลาต้องสื่อสารด้วยถ้อยคำ สมองจะต้องประมวลผลเร็วและเป็นธรรมชาติ ซึ่งในจังหวะนั้นเอง คนจำนวนมากจะเผลอเปิดเผยสิ่งที่อยู่ในใจผ่านคำพูดโดยไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะเป็นการเลือกคำเฉพาะ การหลุดพูดคำบางคำที่ไม่ควรพูด หรือการพยายามอธิบายบางสิ่งมากเกินไป ล้วนสามารถใช้เป็นเบาะแสในการอ่านใจคนได้ทั้งสิ้น สิ่งแรกที่มักปรากฏชัดเจนคือระดับของความมั่นใจในคำพูด คนที่มั่นใจในสิ่งที่ตนเองพูดหรือยึดถือในความจริง มักจะพูดตรงไปตรงมา ใช้ภาษาที่ชัดเจน ไม่ซับซ้อน และไม่ต้องมีคำขยายหรือการอธิบายยาวๆประกอบมากนัก เช่นเมื่อถูกถามคำถามสำคัญ เขาจะตอบทันทีอย่างเรียบง่าย ตรงประเด็น และไม่วกไปวนมา ในทางกลับกัน คนที่ไม่มั่นใจหรือพยายามปกปิดบางอย่าง มักจะเลือกใช้คำที่คลุมเครือ เช่นก็ประมาณนั้นมั้ง หรือมันก็แล้วแต่สถานการณ์นะ ซึ่งคำเหล่านี้เป็นคำที่ให้ความรู้สึกว่าไม่ชัดเจน ตั้งใจหลีกเลี่ยงความตรงไปตรงมา และพยายามทำให้ผู้ฟังรู้สึกสับสนหรือไม่สามารถจับผิดได้ง่าย การใช้คำขยายหรือการอธิบายมากเกินความจำเป็น ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่ควรสังเกต คนที่โกหกหรือพยายามซ่อนความจริง มักจะอธิบายสิ่งที่ควรสั้นให้ยาวขึ้น เพราะพวกเขาต้องการเติมรายละเอียดเพื่อให้เรื่องดูสมจริงมากขึ้น โดยลืมไปว่าความจริงนั้นมักเรียบง่าย และไม่ต้องการคำอธิบายมากมาย หากสังเกตให้ดีจะพบว่าคำพูดของคนประเภทนี้จะเต็มไปด้วยคำขยาย เวลา สถานที่ และเหตุผลมากเกินความจำเป็น หรือบางครั้งอาจพูดซ้ำเรื่องเดิมในหลายรูปแบบเพื่อเน้นความน่าเชื่อถือ ทั้งที่โดยเนื้อหาจริงแล้วไม่ได้มีข้อมูลใหม่เพิ่มเติมเลย อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญคือการเลือกใช้คำบางคำที่แฝงความรู้สึกไว้ในนั้น เช่นคนที่พูดว่า ซื่อสัตย์ จริงจัง หรือพูดจากใจบ่อยเกินไป มักกำลังพยายามสร้างภาพลักษณ์บางอย่างให้กับตัวเอง เพราะหากเขาเป็นเช่นนั้นจริง คำพูดของเขาไม่จำเป็นต้องมีคำเหล่านี้ประกอบเลยก็ได้ คนที่ต้องการยืนยันความน่าเชื่อถือของตนเองด้วยการเน้นคำยืนยันบ่อยครั้ง มักแสดงถึงความไม่มั่นใจภายในลึกๆ และต้องการให้ผู้อื่นเชื่อโดยที่ตนเองก็ยังไม่เชื่อในสิ่งที่พูดเต็มร้อย ความเชื่อมโยงของคำพูดกับบริบทก็เป็นสิ่งที่ควรสังเกต หากคนคนหนึ่งพูดอะไรบางอย่างที่ดูไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ หรือคำพูดดูไม่สัมพันธ์กับอารมณ์ในขณะนั้น เช่นบอกว่าดีใจแต่พูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย หรือบอกว่าไม่โกรธแต่ใช้คำพูดประชดประชัน แสดงว่าอาจมีความรู้สึกบางอย่างที่ซ่อนอยู่ภายใน คำพูดของเขาจึงไม่สามารถหลอกจิตใจของเราได้ทั้งหมด การหลีกเลี่ยงคำตอบตรงๆ ก็เป็นสัญญาณชัดเจนของคนที่ไม่ต้องการเปิดเผยความจริง คนที่ถูกถามคำถามตรงๆแล้วตอบโดยใช้คำถามกลับ หรือเปลี่ยนเรื่องพูดทันที แสดงว่าเขากำลังพยายามเบี่ยงเบนความสนใจของผู้ฟัง หรือไม่พร้อมที่จะพูดความจริง การใช้คำพูดแบบเบี่ยงเบนเช่น มันก็แล้วแต่มุมมอง หรือประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอก เป็นการเลี่ยงไม่ตอบตรงๆ และพยายามควบคุมทิศทางการสนทนาไปยังจุดที่ตัวเองได้เปรียบ คนที่มีความตั้งใจปกปิดเรื่องบางอย่าง จะมักพยายามเลี่ยงการใช้คำเฉพาะ เช่นการพูดถึงคนอื่นโดยไม่เอ่ยชื่อ ใช้คำเรียกกลางๆแทน เช่นเขา คนนั้น หรือใช้คำอธิบายแทนชื่อสถานที่จริง เพราะการหลีกเลี่ยงรายละเอียดจะช่วยลดโอกาสที่จะถูกจับผิดในภายหลัง ตรงกันข้ามกับคนที่พูดความจริง มักจะเอ่ยรายละเอียดเฉพาะเจาะจง โดยไม่รู้สึกกังวลหรือกลัวว่าจะมีช่องโหว่ในคำพูด การเลือกใช้คำในเชิงอารมณ์ก็เป็นตัวชี้วัดที่ดี คนที่มีความรู้สึกจริง มักจะแสดงอารมณ์ผ่านคำพูดโดยไม่รู้ตัว เช่นใช้คำที่บ่งบอกถึงความรู้สึกเจ็บปวด โกรธ เสียใจ หรือดีใจอย่างเป็นธรรมชาติ ในขณะที่คนที่ไม่มีความรู้สึกต่อเรื่องที่พูดอยู่จริง จะพูดด้วยคำที่ว่างเปล่า ขาดอารมณ์ และไม่มีพลังในการสื่อสาร เพราะคำพูดนั้นไม่ได้สะท้อนมาจากภายในอย่างแท้จริง สุดท้ายแล้ว การจับพิรุธจากคำพูดไม่ได้หมายถึงการจับผิดทุกคำที่ใครพูดออกมา แต่คือการฟังอย่างลึกซึ้ง ฟังทั้งเนื้อหา น้ำเสียง และความสอดคล้องของคำพูดกับสิ่งอื่น ๆ ที่เขาแสดงออก หากเราฝึกสังเกตการใช้คำของคนรอบตัว เราจะเริ่มมองเห็นลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกันออกไป เช่นคนที่ชอบพูดโอ้อวดเกินจริง มักใช้คำใหญ่โต คนที่ขาดความมั่นใจ มักพูดติดคำว่าไม่รู้ หรือเปล่าเปล่าไปเรื่อย หรือแม้แต่คนที่หวังผลประโยชน์จากเรา อาจใช้คำหว่านล้อม เชิงบีบอารมณ์ หรือพูดให้เรารู้สึกผิด ทั้งหมดนี้คือการอ่านใจผ่านคำพูด ที่ไม่ได้มองแค่ประโยคที่เขาใช้พูด แต่เป็นการเข้าใจสิ่งที่อยู่ลึกลงไปใต้คำเหล่านั้น ซึ่งบอกเรามากกว่าสิ่งที่ปรากฏบนพื้นผิวเสมอ และเมื่อเราเข้าใจเทคนิคนี้ เราจะไม่ตกเป็นเหยื่อของคำพูดหวานหูหรือคำโกหกที่แฝงด้วยความตั้งใจซ่อนเร้นอีกต่อไป 5. การสังเกตความไม่สอดคล้องกัน เป็นหนึ่งในเทคนิคที่ทรงพลังที่สุดของการอ่านใจคน เพราะคนที่พูดโกหก หรือมีบางอย่างซ่อนเร้นอยู่ในใจ มักจะควบคุมองค์ประกอบทุกอย่างให้ดูสอดคล้องกันได้ยาก โดยเฉพาะเมื่อมีการสื่อสารทั้งคำพูด สีหน้า น้ำเสียง และภาษากายไปพร้อมกัน สมองต้องประมวลผลหลายอย่างในเวลาเดียวกัน และสิ่งที่มักเผยออกมาก่อนก็คือความไม่สอดคล้องกันระหว่างสิ่งที่พูดกับสิ่งที่แสดงออก ถ้าเราฝึกสังเกตสิ่งเหล่านี้ได้แม่นยำ เราจะสามารถจับพิรุธได้แม้คนคนนั้นจะพยายามปกปิดแค่ไหนก็ตาม หนึ่งในตัวอย่างที่พบได้บ่อยที่สุด คือคนที่พูดว่าตนเองมีความสุขหรือพอใจกับบางสิ่งบางอย่าง แต่สีหน้ากลับไม่ยิ้ม หรือยิ้มแต่ไม่มีประกายในดวงตา ซึ่งแสดงว่าอารมณ์ที่แท้จริงอาจไม่ได้ตรงกับคำพูดเลย เพราะคนเรานั้นสามารถฝืนยิ้มได้ แต่ไม่สามารถฝืนให้ดวงตาเปล่งความรู้สึกออกมาจากใจได้จริงๆ เช่นเดียวกับการที่บางคนพูดว่าตนเองไม่โกรธ แต่ท่าทางกลับกอดอก แนวคิ้วขมวด และเสียงพูดแข็งเกินปกติ นี่คือรูปแบบของความไม่สอดคล้องที่พบเห็นได้บ่อยมากและมักถูกมองข้าม ในทางจิตวิทยา ความไม่สอดคล้องกันมักเกิดขึ้นเมื่อจิตใต้สำนึกของคนเรากำลังพยายามปกปิดบางสิ่ง แต่ร่างกายหรือการแสดงออกภายนอกไม่สามารถโกหกได้ทัน เช่นคนที่พูดว่าตนเองสบายดี แต่กลับมีท่าทางลุกลี้ลุกลน หายใจถี่ หรือหลบสายตา แสดงว่าความรู้สึกภายในไม่เหมือนกับสิ่งที่ปากกำลังพูด หรือในบางกรณีคนที่พยายามทำให้ตนเองดูมั่นใจในคำพูด อาจมีการพูดเสียงดังชัดเจน แต่ถ้าสังเกตดีๆ มือของเขาอาจจะกำแน่น เกร็ง หรือขยับไปมาอย่างควบคุมไม่ได้ ซึ่งเป็นสัญญาณของความตึงเครียดที่ไม่สอดคล้องกับท่าทีภายนอก จังหวะการพูดก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สามารถบอกความไม่สอดคล้องได้ เช่นหากคำพูดแสดงถึงความมั่นใจ แต่มีการเว้นจังหวะพูดนานเกินไป หรือเปลี่ยนหัวข้อกระทันหัน แสดงว่าเขาอาจจะไม่แน่ใจกับสิ่งที่พูด หรือกำลังหาทางเบี่ยงเบนจากหัวข้อจริง ความลื่นไหลของการสื่อสารก็สำคัญ คนที่พูดจากใจจริงจะพูดได้ต่อเนื่อง ลำดับความคิดชัดเจน ในขณะที่คนที่พูดโดยปรุงแต่งมักจะมีการพูดวกไปวนมา ใช้คำซ้ำซ้อน หรือพูดเกินความจำเป็นเพื่อพยายามกลบจุดอ่อนของเรื่องที่พูด เมื่อความไม่สอดคล้องเกิดขึ้น สิ่งที่มักเกิดตามมาอีกอย่างคือความผิดพลาดในการแสดงออก เช่นการหลุดหัวเราะในจังหวะที่ไม่ควรหัวเราะ การถอนหายใจหลังจากพูดบางประโยค การกลืนน้ำลายบ่อยๆ หรือแม้แต่การใช้คำพูดที่ย้อนแย้งกับสิ่งที่เพิ่งพูดไปก่อนหน้า สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นผลจากความเครียด หรือความไม่สบายใจในระดับลึก และมักเป็นจุดที่เราสามารถจับพิรุธได้อย่างชัดเจน ในบทสนทนาใด ๆ ถ้าเราเริ่มรู้สึกบางอย่างแปลกๆ เช่นรู้สึกว่าคำพูดของอีกฝ่ายไม่จริงใจ หรือรับรู้ถึงอารมณ์บางอย่างที่ไม่ตรงกับสิ่งที่เขาพูด สิ่งนั้นมักเป็นสัญญาณจากจิตใต้สำนึกของเราที่กำลังรับรู้ความไม่สอดคล้องโดยอัตโนมัติ สิ่งสำคัญคืออย่าละเลยความรู้สึกเหล่านี้ เพราะโดยธรรมชาติแล้ว สมองมนุษย์สามารถรับรู้การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ได้แม่นยำ แม้จะอธิบายไม่ได้ว่าเกิดจากอะไร อีกหนึ่งจุดที่ควรให้ความสนใจ คือความไม่สอดคล้องกันของเรื่องราว เช่นเมื่อคนพูดเล่าเหตุการณ์ต่างๆ หากสังเกตว่ารายละเอียดไม่สอดคล้องกัน เช่นบอกว่าตนเองไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่ต่อมาเล่ารายละเอียดได้มากผิดปกติ หรือบอกว่าไม่ได้ใส่ใจเรื่องนั้นแต่กลับจำได้แม่นยำทุกขั้นตอน เหล่านี้คือความไม่สมเหตุสมผลในคำพูดที่บ่งบอกว่าอาจมีการแต่งเรื่องหรือบิดเบือนความจริง ความไม่สอดคล้องกันยังสามารถเกิดขึ้นในรูปแบบของพลังงานหรือบรรยากาศรอบตัวด้วย เช่นคนที่ยิ้ม พูดเล่นหัว แต่เรากลับรู้สึกอึดอัดหรือไม่สบายใจโดยไม่รู้สาเหตุ บางครั้งนั่นอาจเป็นเพราะสิ่งที่เขาแสดงออกภายนอกขัดแย้งกับสิ่งที่อยู่ข้างในอย่างรุนแรง จนเรารับรู้ได้ถึงความผิดปกติจากพลังงานหรือเคมีทางอารมณ์ที่เขาส่งออกมา แม้เราจะอธิบายไม่ได้ว่าเพราะอะไร แต่ความรู้สึกแบบนั้นมักเป็นจริงเสมอ ดังนั้น เทคนิคการสังเกตความไม่สอดคล้องกัน จึงไม่ได้จำกัดอยู่แค่การฟังคำพูดหรือดูท่าทางเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการใช้ทั้งหู ตา และความรู้สึกในใจร่วมกัน ฟังคำพูด วิเคราะห์น้ำเสียง สังเกตสีหน้า ดูท่าทาง และเชื่อความรู้สึกแรกของตัวเอง เพราะเมื่อใดที่เรารู้สึกว่าบางอย่างมันไม่เข้ากัน นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการจับพิรุธและอ่านใจคนได้อย่างแม่นยำ คนที่ฝึกใช้เทคนิคนี้บ่อยๆ จะเริ่มมองเห็นความแตกต่างของผู้คนได้ชัดขึ้น มองเห็นว่าใครที่พูดจากใจจริง ใครที่กำลังซ่อนอะไรไว้ ใครที่สร้างภาพลักษณ์เพื่อประโยชน์บางอย่าง และใครที่แม้พูดเพียงไม่กี่คำแต่กลับแสดงออกได้สอดคล้องทุกมิติ จนน่าเชื่อถือแบบไร้ข้อสงสัย ทักษะนี้อาจไม่ใช่เวทมนต์ แต่เป็นสิ่งที่ฝึกได้ และเมื่อฝึกจนชำนาญ มันจะกลายเป็นเข็มทิศทางจิตวิทยา ที่ช่วยให้เราเอาตัวรอดจากความหลอกลวงในโลกความจริงได้อย่างมั่นคง